คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.สวัสดีครับท่านผู้ชม น้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ท่านทราบหรือไม่ว่าส่วนหนึ่งมาจากความสามารถของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นนักธรณีวิทยา นักธรณีฟิสิกส์ และวิศวกรปิโตรเลียม แต่กว่าจะได้พลังงานมานั้น พวกเขาจะต้องสั่งสมประสบการณ์ และมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดังนั้น หลักสูตรปริญญาโทนานาชาติธรณีศาสตร์ปิโตรเลียม ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจสำหรับเยาวชนที่จะก้าวไปเป็นนักสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ซึ่งได้เปิดการเรียนเมื่อปีที่ผ่านมาเป็นปีแรก บนความร่วมมือของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.และบริษัทเชฟรอนประเทศไทยจำกัดภายใต้งบประมาณ 300 ล้านบาท ซึ่งหลักสูตรนี้จะสอนเทคนิคการสำรวจหาปิโตรเลียม ตลอดจนได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือในการสำรวจที่ทันสมัย และเรียนรู้โปรแกรมทางธรณีศาสตร์ เพื่อช่วยวิเคราะห์ข้อมูลในการสำรวจหาปิโตรเลียม โดยใช้หลักสูตรเทียบเท่ามหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ และบุคลากรผู้สอน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เห็นอย่างนี้แล้วน่าภูมิใจนะครับ ที่ประเทศไทยก็มีสถาบันการศึกษาด้านการแสวงหาปิโตรเลียมที่เทียบเท่าสากลสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาธรณีศาสตร์ปิโตรเลียม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือ www.chula.ac.th ครับ สนับสนุนการคืนโลกสวยสู่สังคมโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน